บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ป้าส้มพามาดูต้นไม้ที่ออกดอกได้แม้กระทั่งอยู่ในร่มนะคะ พลับพลึงตีนเป็ด หรือพลับพลึงแมงมุม spider lily ค่ะ หรือถ้าในวงการพลับพลึงก็จะเรียกอีกอย่างว่าเป็นพลับพลึงกทม ในวงการพลับพลึงเขาจะมีชื่อเนาะ พลับพลึงกาญจนบุรี พลับพลึงจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ อันนี้คือพลับพลึงกทมค่ะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย เราจะเห็นได้ตามข้างถนนในกรุงเทพเต็มไปหมดเลยค่ะ ที่กทมเขาปลูกไว้ อันนี้ป้าส้มก็ไม่ได้ปลูกไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เนี่ย จะพามาดู นี่คือถังน้ำค่ะ คือที่ทำงานเขาถอนทิ้ง ถอนพลับพลึงเนี่ยทิ้งป้าส้มก็เลยเก็บมาใส่ถังไว้ เพราะว่ารู้ว่าเขาอยู่ในน้ำได้ก็ใส่ถังไว้ แล้วก็ใส่น้ำไว้ แค่นี้แหละ อยู่มาอย่างเงี้ย2 ปีแล้วค่ะ ขยายต้นใหญ่กอใหญ่ป้าส้มก็แบ่งให้เพื่อนไปปลูกบ้าง ไม่ได้ดูแลอะไรเลยค่ะ วางไว้อย่างนี้เลย คืออยู่ในถังยังไงอย่างนั้นตั้งแต่วันแรกที่เอามา ปรากฏว่าผ่านไปเกือบปีเขาก็ออกดอกให้ได้ชื่นชม ตอนนี้คือ2 ปีแล้ว ก็กอใหญ่งามดีค่ะ จุดเด่นของเขาก็คือปลูกง่ายเลี้ยงง่ายเขียวดี แล้วก็มีกลิ่นหอม หอมชื่นใจค่ะ หอมแบบหอมอ่อนๆ ดมดูนะคะ หอมไหม หอมเนาะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบมีกลีบดอกแบบนี้เหมือนแมงมุมเนาะ เหมือนตีนเป็ดก็เหมือน เหมือนแมงมุมก็เหมือน ก็เลยมีชื่อเรียกสองชื่อ ข้อดีก็คือปลูกในร่มได้ค่ะ เดี๋ยวป้าส้มจะเอาให้ดูว่าในร่มยังไง เขาชอบแดดรำไรนะ ไม่ชอบแดดจัด แต่ของป้าส้มนี่คือร่มเลยค่ะเนี่ย ใต้ต้นตะขบชัดๆ แดดประมาณ 10-20% เอง เนี่ยค่ะ อยู่ในน้ำได้ด้วย ไม่ต้องปลูก ไม่ต้องดูแล เขาก็อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ค่ะ ดูสิ ไม่มีแดดเลยนะ อยู่แบบนี้แหละเนี่ย อันนี้ก็ร่มกอไผ่ นี่ก็ตะขบ ไม่มีโอกาสได้เจอแดดเลยแหละ มีแต่แสงเข้ามาค่ะ แสงนิดหน่อย ป้าส้มตีว่าประมาณ 20% ไม่เกินนั้น เป็นต้นไม้ที่อยู่ใต้ต้นไม้อื่นได้เป็นอย่างดี หามาปลูกกันนะคะทุกคน พลับพลึงกทม. หรือพลับพลึงแมงมุม หรือพลับพลึงตีนเป็ด สวัสดีค่ะ